ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเต็นท์นะครับซึ่งผมไปซื้อมาที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับ ก็จะมาขอแหวกแนวเนี่ยนะครับรีวิวเจ้าเต็นท์ตัวนี้เพราะว่าราคานะครับมันถูกนะครับ ก็เลยสนใจอยากจะ เอามาลองดูนะครับว่ามันสามารถใช้งานได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ เต็นท์ มันเป็นยี่ห้อนะครับเบซิโคนะครับยี่ห้อเต็นท์ชื่อเบซิโค ตัวนี้ก็ขนาดมันก็ สองเมตรสิบ คูณ เมตรสี่สิบแล้วก็ center เนี่ยสูง หนึ่ง หนึ่งเมตรนะครับ ก็เป็นสีเบจ เบจดำนะครับ ไอตัวเนื้อผ้าของเต็นท์นะก็คือจะเป็น โพลีเอสเตอร์นะครับแล้วก็ไอตัวพื้นพื้นดำๆเนี่ยครับ ก็จะเป็นโพลีเอทิลีนนะครับ ตัวนี้นี่มีน้ำหนัก ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลนะครับ ก็น้ำหนักเบานะครับ ก็เลยอยากจะมาลองดูนะครับกับ เต็นท์ที่ราคาไม่แพงเนี่ยเวลาใช้งานจริงเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมไปกางให้ดูก่อนนะครับแล้วจะมา รีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ก็อันนี้นะครับหลังจากที่แกะออกมาก็จะมี มีเสามาให้นะครับ แล้วก็เป็นตัว ตัวแบบว่า มีเสามาให้สองสองอัน อันนี้ก็ตัวเต็นท์นะครับ ตัวเสานี่เป็นไฟเบอร์นะครับ เดี๋ยวลองมากางดูครับ นี่นะครับ กางเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ วัสดุภายนอกก็ พอใช้ได้นะครับ ตามราคาครับ ตัวด้านบนนี้ต้องผูก อันนี้เขาจะให้ผ้าน่าจะคลุมด้านบนนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ หลังจากที่เรากางเสร็จแล้วนะครับ ดูรอบนอกนะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าไม่ <laughs> ไม่ คิดมากนะครับ คือกาง กางใช้ได้แบบชั่วคราวอะไรเงี้ยครับ ก็พอกางได้นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในนะครับ ข้างในนี้ก็จะเป็น มีกระเป๋านะครับ ตรงนี้ ตัวเต็นท์ก็ การเย็บอะไรนี่ก็ตามราคานะครับ อันนี้มี มีมุ้งให้ด้วยนะครับ ข้างใน ก็ เนี่ยครับ ข้างนอกก็โอเคนะครับ ดูสวย วัสดุที่ให้มาก็ ก็คือแบบนอน นอนได้ แต่ตอนที่ผมเข้าไปนอนนี่รู้สึกมันจะติดที่หัวนะครับ ผมสูง ร้อยแปดสิบ ถ้าไม่ ไม่คิดอะไรมากก็โอเคอะครับ พอกางได้ ก็มีให้ดูแค่นี้นะครับ ครับผม ไอ้ตัวนี้นี่มีสมอมาให้สี่ตัวนะครับ สมอเล็กๆนะครับ เอาไว้ตอกกับตรงนี้ครับ นี่ครับ ไว้ยึดแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูเสียบเสา ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า ที่ใส่สมอนะครับ ก็เล็กๆบางๆนะครับ ครับผม หลังจากที่ไปทดลองกางมาแล้วนะครับ ก็คุณภาพเต็นท์ก็ตามสภาพตามราคานะครับ ก็คือถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็แต่ถ้าใช้งานแบบประจำประจำนี่คือผมไม่แนะนำนะครับ อยากให้เอาไว้ใช้แบบเป็นกรณีฉุกเฉิน หรือว่า ติดรถไว้เป็นเป็นเป็นเต็นท์สำรองนะครับ อันนี้ได้ หรือไม่ก็ซื้อให้ลูกให้หลานอะไรเงี้ยเอาไว้กางเล่นในบ้านเนี่ยครับ โอเค ขนาดของของเต็นท์เนี่ยก็คืออันนี้น่าจะเหมาะกับสำหรับคนที่ตัวประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบห้า เนี่ยครับกำลังสบายนะครับ อาจจะนอนได้สองคนนะครับ สำหรับตัวนี้ก็คือคือผมได้เข้าไปนอนแล้วนะครับ คือต้องนอนเฉียงๆนะครับ เพราะถ้าถ้านอนตรงๆเนี่ยคือมันจะติด คือมันจะติด ตรงหัวหน่อยนะครับ ข้างในข้างในเต็นท์ก็ ก็โอเคนะครับ มีมุ้งมีซิป แต่ก็ อย่างว่านะครับ ก็คือตามสภาพก็ อาจจะ ใช้งานที่ควร ก็ เก็บไว้เป็น เต็นท์สำรองนะครับ หรืออย่างที่บอกไปนะครับ อันนี้น่าจะเหมาะ ครับผม อันนี้เต็นท์นี้ผมซื้อมาราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นของจีนนะครับ จีนเป็นคนผลิต ก็ตามราคานะครับ ก็ เอามาทดลองรีวิวให้ดูนะครับ เผื่อใครที่แบบเดินไปเจอแล้วอยากจะ อยากจะซื้อหรือว่าอะไรก็ได้ดูคลิปนี้แล้วก็ น่าจะเอาไปเป็น ประโยชน์ได้นะครับ ก็อันนี้คือผมก็รีวิวตามสภาพ จริงนะครับที่เราเห็นนะครับ ไม่ได้มีแบบว่าเจตนาจะ โจมตีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับผมก็ท้ายนี้ก็ถ้าเกิดผมไปเจอ สินค้าตัวไหนที่แบบ น่าสนใจอะไรเงี้ยก็จะเอามารีวิวให้ดูอีกนะครับ ก็สำหรับ วันนี้ก็ ขอบคุณนะครับ ก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ Bhon Story ครับผม ขอบคุณครับ